อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของรุ่นใหม่ ที่นี่ก็คือจะเป็นสไตล์ Industrial Loft มีความ homey อยู่ อยากให้เป็นแบบเหมือนอยู่ในคาเฟ่ที่มีกลิ่นอายของนิวยอร์กนิดหนึ่งเหมือนอยู่บ้าน
โอ้ โอเค นี่หรอ
เหมือนนั่งทำงานในคาเฟ่
โอเค โอ้โอเคโอ้
อ่ามีความแบบ warm warm แล้วก็สบาย
พอมันเป็น Industrial Loft แบบเนี้ย Loft ก็คือต้องโชว์สัจจะวัสดุนั่นแหละ
ใช่ก็จะมีเหล็กอ่า
เหล็กก็ต้องเห็นเหล็ก ไม้ก็ต้องเห็นไม้ มันจะได้เป็นองค์ประกอบของสไตล์ loft ขึ้นมาสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TheRoomMaker นะครับ วันนี้มีไอเดียเกี่ยวกับการตกแต่งแบบจัดเต็มแน่นอน ตอนนี้ผมอยู่กับน้องแป้งนะครับ ดีไซเนอร์คนเก่งของเรานะครับ
ค่ะ
อยู่เบื้องหลังผลงานดีๆของที่นี่
ใช่
ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่ในออฟฟิศที่เป็นเกี่ยวกับ investment นี่เป็นการลงทุนคือเวลาที่สมมตินักลงทุนเขามีตังมาห้าร้อยล้านร้อยล้านพันล้าน
อ่าการลงทุน
แล้วอยากจะมาทำการลงทุนในไทย อยากจะมาดูธุรกิจขยายธุรกิจเขาต้องการบริษัทที่เป็น investment แบบนี้ ซึ่งจะเป็นตัวแทนในการพวกหาแพลตฟอร์ม การนัดการพบการประชุมการพูดคุยอะไรต่างๆนะครับหรือว่าวางแผนกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยเขาจะต้องการสถานที่ทำงาน
ค่ะ อืม ใช่
เพื่อที่ว่าแบบบางทีเรียกเป็นตัวกลางแล้วก็เรียกลูกค้ามารวมกันคุยกัน มันก็ต้องมีออฟฟิศที่น่าเชื่อถือขึ้นมา เราเห็นรูปแบบการประกอบธุรกิจไปแล้วอ่ะเราก็จะมาเล่าถึงออฟฟิศตรงนี้บ้าง อย่างแรกโจทย์ที่น้องแป้งได้มาคือเกี่ยวกับอะไร
ก็คืออยากได้ออฟฟิศที่ดูค่อนข้าง homey หน่อยเหมือนอยู่บ้าน
นี่หรอ
เหมือนนั่งทำงานในคาเฟ่
โอเค โอ้โอเคโอ้
อ่ามีความแบบ warm warm แล้วก็สบายค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคือบางทีออฟฟิศที่เป็นนักลงทุนแบบนี้หลายๆคนก็จะออกแบบที่เป็นแบบเป็นทางการจ๋าไปเลยดูเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นทางการแล้วจะดูแบบไม่ได้น่าตื่นเต้นอะไรหรือเข้ามาแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเกรงๆ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศของรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วอ่าก็ได้อะไรใหม่ๆ
<laughs>
ไอเดียใหม่ๆ ว่าโอเคออฟฟิศเดี๋ยวนี้มันทำแบบไหนได้บ้าง
โอเค
มีลูกเล่นอะไรใส่เข้าไปได้บ้างอ่าวัยรุ่นขึ้นมา
วัยรุ่นขึ้นมาแล้ว
มีความแบบใส่ฟังก์ชันอื่นๆ ที่จะเป็นมากกว่าออฟฟิศปกติได้ยังไง
ได้ไหมขอถามน้องแป้งอย่างนี้ดีกว่าว่าไอเดียการตกแต่งเมื่อกี้เห็นมีพูดเรื่องสไตล์ loft มาแล้วเป็นยังไงนะ
ที่นี่ก็คือจะเป็นสไตล์ Industrial Loft
โอ้เป็นโรงงานจ๋าเลย
ใช่ ก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ อาจจะยังมีความ
โอเค
homey อยู่ อยากให้เป็นแบบเหมือนอยู่ในคาเฟ่ที่มีกลิ่นอายของนิวยอร์กนิดนึง
โอ้ โอเค พอมันเป็น Industrial Loft แบบนี้อ่ะสิ่งที่ต้องใช้ในการควบคู่กันในการตกแต่งอย่างแรกอ่ะ loft ก็คือต้องโชว์สัจจะวัสดุนั่นแหละ
ใช่ก็จะมีเหล็กอ่า
เหล็กก็ต้องเห็นเหล็กไม้ก็ต้องเห็นไม้ มันจะได้เป็นองค์ประกอบของสไตล์ loft ขึ้นมา เริ่มจากอันแรกเลย เห็นเข้ามาแล้วต้อง stun นี่เลย
ค่ะ อันนี้พระเอกของเราเลยอันนี้พระเอกเลยของงานดีไซน์อันนี้
เป็นโซนอะไร พระเอกเลยใช่ไหม สมมุติมาคุยงานกับน้องแป้งเข้ามาปุ๊บก็จะเจอตรงนี้เลยเรียกว่าเมื่อก่อนเขาทำออฟฟิศมาก็จะรู้สึกถึงแค่
สวัสดีค่ะ ใช่
reception
ใช่ค่ะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็คือมาถึงเราเหมือนมานั่งที่บาร์ ตอนที่เสร็จแล้วอะค่ะ ก็จะมีเอ่อเครื่องชงกาแฟ
ครับ อ๋อ
อ่ามาถึงลูกค้าเดินมาถึงปุ๊บสั่งเครื่องดื่มก่อนเลยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยสบายแล้วอยาก
ทานอะไรคะตอนเช้า
เริ่มอยากลงทุนเริ่มอยากทำธุรกิจด้วยแล้วตอนนี้
อ่า เริ่มสบายใจแล้ว
โอเคแล้วก็บาร์ตรงเนี้ยมันเป็นบาร์ที่ยาว
ใช่
ยาวเกินกว่าที่จะทำแค่ต้อนรับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมมันทำอะไรได้อีก
อ่าอันเนี้ยก็คือโจทย์ว่ามันยังเป็นออฟฟิศอยู่เนาะเราก็อยากให้มันใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะวาง
ครับ
iPad ได้วางโน้ตบุ๊กจริงจังได้
โอเค
วางเอกสารเซ็นตรงนี้เลยก็ได้
ซึ่งตัวนี้จะเป็นลักษณะของบาร์ยาวซึ่งมีความสูงจริงๆเป็นความสูงสองระดับด้วย
โซนแรกตรงนี้ค่ะความสูงปกติเนี่ยก็จะใช้สำหรับคนนั่งข้างนอก
ครับ นั่งบาร์ได้เมตรสิบเมตรยี่ว่าไป
ค่ะนั่งบาร์ได้ ถัดมาจะมี step ที่สองสำหรับการเตรียมเครื่องดื่ม
โอเค ครับ จริงๆมันเป็นสเกลสำหรับว่า ไม่ปวดหลังเวลาเตรียมอาหารทำอะไรต่างๆแบบนี้แต่อันนี้เป็นบาร์สูงนะครับแล้วก็รูปทรงเนี่ยเป็นตัว U นะครับไล่มาแล้วตรงนี้มีความยาวมาเลยฟ้าบ
ใช่ค่ะ
นี่ด้านหลังเราซึ่งเป็นงานตกแต่งด้วย
ฟังก์ชันก็คือมีตู้เก็บของได้อ่าเรา
โอเคต้องเก็บของเนาะตรงนี้มันเผื่อเผื่อใส่แก้วใส่เครื่องดื่มนู่นนี่นั่น่โอเคแล้วก็มีตู้เย็น
ต้องเก็บของ ใช ค่ะจริงๆ มีตู้เย็นด้วยค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไมโครเวฟมาใส่ตรงนี้ค่ะแล้วก็
โอเค อ่าเคลียร์เคลียร์
อีกอันหนึงก็คือเราซ่อนตู้แช่ไวน์
อายะ
ไว้ตรงนี้เลย
อ่า
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทุกคนในออฟฟิศนี้อาจจะมีคนใช้งานประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนไหมในออฟฟิศนี้เนาะอ่ะก็ได้ใช้ตรงนี้กันอย่างสนุกสนานแน่นอนเราเข้ามาถึงหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับของการเลือกใช้วัสดุในวันนี้
ใช่ค่ะ
top โต๊ะตรงนี้โจทย์ของสไตล์ loft สมมติถ้าเราจะทำครัวทำ island ที่เป็นสไตล์ loft มันจะมีวัสดุอะไรบ้างอย่างเช่นปูนขัดมัน
ปูน ค่ะไม้
ไม้ถ้าเราใช้ปูนกับตรงนี้
ค่ะ หนึ่งเลยคือมันจะ crack แน่นอน
อ๋อมันจะเกิดรอยแตก
ในอนาคต ใช่แล้วทีเนี้ยเวลามันเป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะลงไปในซอกทำความสะอาดยาก
อืม ฉะนั้นดีไซเนอร์เลยสเปคตรงนี้ออกแบบให้ใช้อะไร
ใช่ให้ใช้เป็นไม้แทนก็จะได้ความ
อืม
homey ขึ้นมาค่ะแล้วก็
โอเค อ๋อนี่เป็นไม้จริงนะ
ใช่อันเนี้ยเป็นไม้พิเศษด้วย
ซึ่งพอเลือกใช้เป็นไม้นะครับผมไปทำการบ้านมาผมเมื่อกี้มีแอบไปคุยกับพี่ผู้รับเหมามาสมมติเนี่ยผมทำครัวที่บ้านอยู่เหมือนกันอยากได้ top ไม้แบบนี้พี่เขาบอกเออมันดูแลรักษายากนะน้องถ้าใช้เป็นไม้จริงนะเขาว่าไม้จริงอ่ะคือมีอะไรบ้างอ่ะไม้สักหลายคนยังเข้าใจว่าไม้สักคือไม้เนื้อแข็งจริงๆไม่ใช่นะไม้สักเป็นไม้เนื้ออ่อนประเภทหนึ่งแต่เขามีความแข็งในระดับที่แบบสูงๆต้นๆของไม้เนื้ออ่อนแล้วไม้สักเดี๋ยวนี้หายากเขาอาจจะเป็นพวกไม้มะค่าแต่ไม้มะค่าไม่ได้สีแบบนี้สีมันจะเป็นไม้สีแดงซึ่งบางคนก็จะบอกว่าไม้มะค่าเชยโจทย์การออกแบบของน้องแป้งตอนแรกอยากได้
ยาก
top ไม้สีประมาณไหน
ก็คืออยากได้ top ไม้ที่สีอ่อนหน่อย
ดูจากภาพ ทรี ดี Design ก็ได้เป็นไม้สีอ่อนไม้สีอ่อนในโลกนี้มันมักจะเป็นไม้ต่างประเทศ
ค่ะ ค่อนข้างแพงมากแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเป็นไม้จริงๆ
อ่า
ใช่ไหมคะแล้วไม่ใช่ไม้รุ่นพิเศษมันก็จะเวลาเราวางน้ำนานๆมันก็จะขึ้นราเครื่องดื่มหกอ่าเป็นดวงชัดเจน
โอเค เราได้ทำการบ้านร่วมกันกับน้องแป้งนะครับแล้วก็เกิดมีลูกค้าอยู่เจ้าหนึ่งที่เป็นวัสดุเป็นไม้ขึ้นมานะครับก็คือไม้วันบูดนั่นเองนะครับเราเคยทำ Room Maker ที่ทำสวนอยู่หน้าบ้านในทาวน์โฮมไปแล้วอันนั้นน่ะเราตอบโจทย์ไปแล้วนะว่าอันนั้นน่ะใช้งานได้ภายนอกเลยทนแดดทนฝนทนรอยขีดข่วนได้แต่อันนี้เรามาโชว์อีกงานหนึ่งก็คือว่า เราทำเป็น top counter แบบนี้ได้อย่างแรกเลยไม้
ค่ะ
Onewood เนี่ยจริงๆเป็นไม้จากธรรมชาตินะ เป็นกระบวนการที่ล้ำหน้ามากจากประเทศสิงคโปร์เพื่อทำให้เกิดการที่ทำเป็นไม้เนื้อแข็งจริงๆขึ้นมาได้นะครับกรรมวิธีของเขาเนี่ยก็คือเป็นการฝานไม้เนี่ยที่เป็นไม้จากป่าปลูกทดแทนด้วยนะคือหลายๆคนอาจจะห่วงเรื่องแบบเฮ้ยเราตัดไม้ธรรมชาติมาจะทำลายธรรมชาติหรือเปล่าอันเนี้ยเป็นป่าปลูกขึ้นมาโดยเฉพาะจากนั้นเขานำไม้มาฝานแล้วก็มาอัด pressure ผ่านความร้อนผ่านอะไรต่างๆจนเกิดเป็นไม้เนื้อแข็งขึ้นมาจริงๆนะครับมีความทนทานและแข็งแรงมากกว่าไม้ธรรมชาติถึงสองเท่าซึ่งไม้ Onewood เนี่ยนะครับจะตอบโจทย์ในเรื่องของความทนทานและความสวยงามสิ่งที่เราเห็นตรงนี้มันคือไม้จริงนั่นแหละเหมือนไม้ต่างประเทศเลยเหมือนลายไม้โอ๊กสีมาทำเป็นไม้ลายไม้สักแบบนี้ได้นะครับซึ่งเหมือนไม้ธรรมชาติไปแล้วแล้วเรื่องความแข็งแรงล่ะอันเนี้ยมีความแข็งแรงมากกว่าไม้จริงตามธรรมชาติสองเท่ามอดปลวกแมลงเชื้อราไม่กินแล้วนะครับทำกินกินแล้วก็กินไม่ได้กินเท่าไหร่ก็กินไม่ได้คืออันเนี้ยมันจะมีเหมือนเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะที่ผ่านการทดสอบจากประเทศเยอรมันมาว่าไม้ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานได้ดีกว่าไม้จริงแน่นอนถ้าพูดถึงความสวยงามในการติดตั้งและใช้งานเนี่ยเราได้เข้ามาเก็บภาพตั้งแต่ตอนที่ก่อนเขาติดตั้งซึ่งต้องบอกว่าอย่างนี้หน้าไม้ของไม้
อ๋อ เลิกแล้ว อ่า
Onewood เนี่ยทำมาได้ในมาตรฐานของการทำไม้ที่หน้ากว้างสูงที่สุดแล้วคือสามสิบเซนหรือสิบสองนิ้วนี่กว้างประมาณนี้เลยแล้วเขาก็ต่อไม้เอาพอหน้ากว้างและยาวเนี่ยยาวได้สูงสุดถึง ห้าจุดห้า เมตรสิ่งที่ได้คือสมมติเนี่ยแผ่นเนี้ย ยาวมาเนี่ย
ได้เต็มเลย
มันคือแผ่นเดียวกัน
ได้เต็มเต็มเลย
ตอบโจทย์สำหรับงานดีไซน์มากเอาจริงๆคือยิ่งไม้รอยต่อเยอะยิ่งแผ่นเล็กก็จะดูราคาถูกอยากได้ไม้ที่มีความโอ่อ่ามากขึ้นก็ลองใช้ไม้แบบนี้ได้นะครับรวมถึงไม้แบบนี้นะครับก็ไม่ใช่เป็นวัสดุที่ลามไฟแล้วซึ่งก็ไปตอบโจทย์กับการทำงานในห้างแบบนี้ด้วยเพราะเขาต้องมีการ
ใช่
checklist อะไรต่างๆในใน part งานออกแบบเขาต้องมาดูว่าเฮ้ยวัสดุแบบนี้ลามไฟหรือเปล่านะและแน่นอนนะครับพอเราใช้ไม้
ความปลอดภัยของการ
Onewood แบบนี้ไปเนี่ยเราจำลองสถานการณ์อะไรได้บ้างนะครับเช่นสมมติว่าเกิดความชื้นเกิดขึ้นตรงนี้ไม้ก็ทนได้ไม่เกิดเชื้อราแล้วหรือว่าบางทีมีการเสิร์ฟไวน์
อืม
มีการกินอาหารกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำงานได้จริงจังมากขึ้นรวมถึงรอยขีดข่วนด้วยเนี่ยเพราะบางทีเนี่ยเขาต้องเอาโน้ตบุ๊กมาวางปึ้งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอ่ะมันก็ต้องแข็งแรงและใช้งานได้จริงด้วยหรือว่าจะปรับไปใช้กับครัวที่บ้านก็สามารถใช้ไม้ Onewood ได้นะครับ
ใช่
ยังไงคุณผู้ชมที่สนใจไม้ Onewood นะครับสามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดต่างๆไว้ใต้แคปชั่นนะคุณก็ไปกดดูได้นะครับหรือเข้าไปดูได้ที่ Facebook ของไม้ Onewood ก็ได้นะครับว่ามีรูปแบบไหนบ้างจริงๆเขามีไปยันขนาดตรงที่ว่าสามารถใช้ได้ริมทะเลเลยโอเคเพื่อไม่เลี่ยนกันไปมากกว่านี้ไม้ Onewood ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปให้คุณผู้ชมดูเป็นไอเดียเรามาเจาะลึกเป็นวัสดุนะเดี๋ยวเราไปดูโซนอื่นๆกันบ้างนะครับนอกจากเคาน์เตอร์ที่สวยงามแบบนี้แล้ว
ประมาณนี้ค่ะ อืม
น้องแป้งพาพี่ไปดูหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างไป
ได้เลยค่ะ
มุมแรกที่ให้น้องแป้งพามาดูแล้วกันขอไอเดียหน่อยนะครับว่าใครทำบ้านแล้วอาจจะมีมุมแบบรับรองอยู่หรือเป็นมุมออฟฟิศแบบนี้นะครับอยากได้บรรยากาศแบบนี้
ค่ะ
ทำยังไงได้บ้าง
อืม
เพราะเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าโจทย์ของการออกแบบกลุ่มของคนที่จะเข้ามาจริงๆไม่ใช่คนระดับแบบ ห้าสิบ อัพแล้ว
ใช่
ประมาณนี้ได้ไหม คือเป็นอาจจะเป็น
ใช่
young generation หน่อยพูดคุยในบรรยากาศที่มันไม่ได้รู้สึกกดดันจนเกินไปไหมดูเป็นทางการเกินไป
ใช่ค่ะ สบายใช่
วัสดุในการใช้อ่ะไล่ไปเลยดีกว่าว่าโซนไหนทำอะไรยังไงบ้าง
อืม พอเป็น loft ใช่ไหมคะก็จะมีความเป็นเหล็กเป็นไม้
ครับ โอเค ซึ่งตรงนี้ก็คือจริงๆสามารถที่จะเผื่อพนักงานอยากจะมาเปลี่ยนอิริยาบถ
ใช่
เนาะบางทีแบบหรือว่าบางทีมีโน้ตบงโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำก็วางตรงนี้ได้นะครับง่ายๆยังเป็นมุมที่เหมือนทำงานอยู่ที่บ้านอ่ะเออตื่นมาแล้วก็มาทำงานอ่ะตรงนี้ก็
ค่ะ วางตรงนี้ได้เลย
active ได้แล้วก็บางคนก็จะ chill ก็ได้นะครับในผนังแผงนี้นะครับก็ไม่ได้ chill ขนาดนั้นใช่ไหมมันไม่ได้
อืม
chill แบบโอ้เป็นผนังโล่งๆไปเปลือยนะครับอันนี้ก็ทำเป็น
ค่ะ
built-in ไว้
ใช่ built-in อันนี้เราก็มีลูกเล่นด้วยก็คือจริงๆหน้าบานตัวเนี้ยค่ะมันจะสามารถใช้ปากกาเขียนได้ด้วยแล้วก็เลื่อนได้ค่ะ
อืม ครับ อ๋ออ่ามีเลื่อนได้
ค่ะมันก็จะเลื่อนได้แล้วก็เอามาเขียนสมมติว่านั่งประชุมงานกันอยู่แล้วแบบ
ครับอยากจะโน้ต
อยากจะโน้ตขึ้นมาเลยก็เขียนได้เลย
ครับและตรงนี้ก็คือจริงๆอันนี้ก็จะเป็นโจทย์นะให้นักออกแบบหน่อยว่าเออถ้าจะเป็นชั้นโชว์แบบนี้นะครับนักออกแบบเขาจะได้มีโจทย์ที่ชัดเจนนักออกแบบเขาจะได้ทำเป็นเหมือนว่าเออปิดผิวลามินงลามิเนตให้มันสวยงามไปเลยนะครับมีนี่มีซ่อนฟงซ่อนไฟด้วยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนผนังที่เป็นผนังตกแต่ง
ใช่เป็นผนังตกแต่งถ้าเกิดเราใช้เป็นตู้เยอะจนเกินไปมันก็จะดูทึบตันใช่ไหมคะ
มันเหมือนตู้เก็บเอกสารนะสิ
อ่า อันนี้เราก็อ่ามีโชว์รูปสักนิดนึงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็ยังสามารถใช้เก็บของได้เป็นตู้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ ไหนๆเป็นสไตล์ loft แบบนี้แล้วนะครับจะขาดนี่ไม่ได้เลยคืออิฐโชว์แนว
ใช่แล้ว
ใช่ไหมครับจำวัสดุได้ไหมว่าอันนี้มันจะเป็นอิฐจริงเหรอ
อันนี้เป็นอิฐที่เอาไว้ตกแต่งค่ะก็คือจะเป็นอิฐตัวที่บางหน่อยไม่ได้เป็นอิฐทั้งก้อน
โอเค อ๋อ
ผนังก็จะได้ไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะ
โอเคนะครับเพราะอันนี้เป็นโจทย์การออกแบบด้วยเพราะว่า
อืม
ในออฟฟิศหลายๆที่เขาไม่ให้มาก่อผนังอิฐนะอ่ะซึ่งก็จะมีความสวยงามนะครับใช้เป็นสไตล์ loft ได้เลยอันนี้เป็นมุมที่สองแล้วกันที่จะเข้ามา
จะเป็นห้องรับรองของ ซี อี โอ อันเนี้ยก็เลยทำให้มีความแบบสบายๆนิดนึงเหมือน
ครับ
lounge อะไรอย่างนี้
แต่ทีเด็ดเลยนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยฉันมีห้องเล็กๆอยู่แล้วมันรู้สึกทึบไม่มีหน้าต่างมีไอเดียไหม
อืม มีไอเดียค่ะอันนี้เลยก็เป็นเป็นหน้าต่างที่เรา
ไหน จัดมา
make ขึ้นมา อันเนี้ยมันจะเป็นตู้ไฟจริงๆแล้วเปิดได้ค่ะอ่าแล้วก็ใส่ไฟกุหลอกเหมือนเราแบบนั่งอยู่ริมหน้าต่างก็จะมีแสง
เอา เปิดได้ไหม อ๋อ อ๋อเป็นหน้าต่างหลอกนั่นเองนะครับเผื่อเวลาที่ประชุมอะไรตรงนี้แล้วก็จะรู้สึกเอ้ยมันทึบตันไปไหมนะครับก็ใช้ไอเดียแบบนี้ได้หรือบ้านคุณไปปรับใช้ได้นะส่วนซ้ายขวาตรงนี้หรือสิ่งที่ยังไม่มามันจะมีอะไรบ้างนะครับก็คือจริงๆมันจะมีพื้นที่นั่งใช่ไหม
warm ๆเข้ามา ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะเหลือ armchair สี่ตัว
เป็นอีกมุมหนึ่งที่เผื่อเข้ามานั่งแล้วก็พูดคุยกันสบายๆได้เผื่อปิดการขายอะไรต่างๆส่วนอีกไอเดียหนึ่งถ้าคุณอยากจะเน้นผนังเน้นที่สุดเลยเข้ามาแล้วแบบว่ามีเรื่องคุย
ใช่ อืม ใส่ผนังอีกค่ะแล้วก็นี่มีเตาผิงด้วยเนี่ย
อ่ะ <laughs> ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อน
อันนี้ไม่ร้อนไม่ร้อน
ใช่ค่ะเพราะว่าจริงๆอันเนี้ยมันเป็น แอล อี ดีอ่า
อ๋อ เป็นเหมือนงานตกแต่งทั่วไปเท่านั้นนะครับ
ใช่ เป็นใช่เป็นตู้ไฟ แอล อี ดี นั่นแหละบอกบอกเลยแล้วกันว่าตู้เนี้ยไม่ไม่ถึงหมื่นไม่เกินหมื่นกำตังหมื่นหนึ่งมีทอน
ปกติถ้าเราพูดถึงอะไรที่ตกแต่งและเป็นไฟอ่ะเราจะนึกถึงพวก indirect light อ่ะซ่อนฟงซ่อนไฟอะไรต่างๆซึ่งอันนั้นมันอาจจะดูธรรมดาถ้าคุณต้องการอะไรที่เดินเข้ามาแล้วแบบแม่งต้องต้องทักอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ มันต้องอย่างนี้แหละอ่า
อ่ะต้องอย่างนี้อ่ะก็ลองใช้ไอเดียแบบนี้ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมุมต่างๆนะครับที่น้องแป้งได้ออกแบบไว้นะครับนี่เป็นแบบว่า
อืม
เป็นหน้าเป็นตาพี่ชอบมากเลยทีเดียวกับสไตล์นี้นะครับแต่ที่สำคัญเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูกับดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะจะไปเจาะลึกถึงฟังก์ชันการใช้งานภายในแล้วว่ามุมทำงานเป็นยังไงห้องประชุมเป็นยังไงเออจะมีความเก๋แค่ไหนไปดูกันครับ
ห้องประชุมเป็นยังไง
โซนต่อมาที่จะมาพามาดูนะครับนี่ไม่ได้พามาดูห้องอย่างเดียวนะครับพามาดูดีไซเนอร์ใหม่ของเราด้วยนะครับนี่เป็น young generation นะน้องเฟิร์น นี้นะครับน้องเฟิร์นก็จะมาพาเราทัวร์ในส่วนของที่เป็นห้องต่างๆแล้วกันน้องเฟิร์นเล่าหน่อยว่าข้างหลังเรานี่คือเป็นห้องไว้ทำอะไรเอ่ย
เป็นห้อง Zoom room ค่ะ คือได้ รับ brief มาจากลูกค้าคืออยากจะให้เป็นเหมือนเป็นตู้โทรศัพท์วินเทจวินเทจ
Zoom room ซึ่งพอเปิดเข้ามานะครับคุณผู้ชมมันจะเจอกับอีกโลกหนึ่งที่มีความเป็นส่วนตัวใช่ไหมกิจกรรมของการทำงานในสมัยเนี้ยเขาต้องใช้การประชุมออนไลน์กันอ่าบางคนยัง work from home อยู่หรือว่าอันเนี้ยอาจจะต้องประชุมไปที่ต่างประเทศแล้วทำไมเราประชุมทั่วไปนั่งข้างนอกไม่ได้
คือบางคนเนี่ยเขาต้องซูมคนเดียวหรือว่าอยู่ในห้องเนี้ยก็จะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น
อืม
จะมีการกูด้วย acoustic wall นี้ก็ช่วยเก็บเสียงด้วยค่ะ
อ๋อโอเค บางคนอยากจะทำห้องเป็นแบบห้องประชุมเล็กๆแบบนี้เหมือนกันแล้วทำไมเสียงก้องเยอะจังหวะอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะใช้เป็นพวก acoustic wall ได้นะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีความนุ่มๆน่ารักเลยนะครับส่วนวัสดุตกแต่งอย่างอื่นล่ะเฮ้ยอันนี้อะไรมาน้องเฟิร์นเจ๋งมากเลย
ให้มันตัดเลี่ยนจากส่วนอื่นๆ
พี่ get แล้วคือถ้ามันเป็นอันนี้มันจะดูแบบว่าเป็นห้องอัดเสียงไปหน่อยไหมเป็นวัสดุตกแต่งนะยังไงการใช้วัสดุตกแต่งในห้องเล็กๆแบบนี้นะครับก็คำนึงถึงเรื่องเสียงไว้หน่อยแล้วกันนะครับการใช้ลอนเล็กๆแบบนี้มันจะช่วยหักเหเสียงนะครับเวลาที่พูดแบบนี้มันจะได้ไม่เกิดเสียงก้องเพราะบางทีโหประชุมงานกับลูกค้าดูแบบน่าเชื่อถือเลยแต่แบบเสียงมาคุณภาพไม่ดีมันก็แย่ใช่ไหมครับอ่ะส่วนโซนตรงนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่านะเคาน์เตอร์สำหรับทำงานได้นะครับอ่ะก็นั่งทำงานสบายๆได้เลยในการทำงานแบบนี้นะครับมันก็ต้องมีพื้นที่ที่ไว้สำหรับพูดคุยกันอย่างซีเรียสใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง
ครับ
boardroom ค่ะ บีฟก็คือ
boardroom
อยากจะให้มันดูเป็น professional แล้วก็ทางการสีโทนสีทั้งหมดเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าจะแตกต่างจากโซนข้างนอกเลย
ใช่
เพราะว่าห้องเนี้ยจะดูแบบสุภาพ
อ่ะ
ดูแบบสุขุมค่ะ ทุกอย่างก็จะคือเรียบเรียบแต่ลูกค้าเนี่ยอยากจะให้ห้องแบบมี volume หน่อยก็จะใช้เป็นโคมไฟที่แบบว่า
อ่า
มี volume volume ลงมา
โอเคโอเคโอเคแล้วก็มีไฟซ่อนอะไรต่างๆ
ให้มันดูมีมิติ ใช่ค่ะ ผนังเนี่ยก็จะเป็น acoustic wall
ข้างนอกเป็น loft ห้องทำงานอื่นๆก็สามารถเปลี่ยนสไตล์ไปได้ถ้ามันเหมือนกับว่าไม่ได้อยู่เชื่อมต่อกันขนาดนั้นอย่างเช่นอันเนี้ยเราก็ต้องสอบถามก่อนว่าเฮ้ยอยากได้ห้องประชุมเป็นแบบไหนเป็นทางการไหมผู้ใหญ่มานั่งเยอะไหมหรือบางทีเรียกประชุมบอร์ดบริหารแบบเนี้ยอ่ะตรงนี้ก็อาจจะได้ใช้งานได้แบบสะดวกมากกว่าห้องประชุมที่แบบสบายๆวาร์ปมาต่อนะครับอีกห้องประชุมหนึ่งแล้วกัน
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นห้องประชุมสี่สีค่ะ
ครับ
ก็จะมีสีที่นั่งบีฟก็คือลูกค้าเนี่ยอยากจะได้แบบชิลๆสบายๆ
อืม
เหมือนนั่งอยู่ในห้องสมุด
การประชุมงานผมก็นึกถึงโต๊ะทำงานอย่างเดียวมันก็ดูเป็นแบบเข้ามาแล้วก็จะดู ทำงานทำงานซึ่งบางทีแบบขี้เกียจอ่ะอยากจะได้ห้องแบบสบายสบาย relax แล้วเหมือนแบบบางทีครีเอทีฟกันเนาะไม่จำเป็นต้องจะใช้โต๊ะทำงานเสมอไปนะครับอ่ะอันนี้ก็จะมีสี่ที่นั่งอย่างที่น้องเฟิร์นบอกเลยกึ่งกึ่งมันเป็นเหมือนการตกแต่งของห้องนั่งเล่นก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่
อ่ะแต่มีอะไรบ้างฟังก์ชันที่เจ๋งๆอ่ะเราพาไปดูหน่อยนิดนึงตรงนี้ผนังตรงนี้
เวลาคนมาประชุมกันเนี่ยก็จะมีการถกกันอย่างเงี้ยเราอยากจะเขียนเขียนได้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระดาน
อ๋อ เป็นกระดานดำ
เป็น feel blackboard ใช่ค่ะแต่ว่าเราจะใช้เป็นเมจิกเขียนเพื่อที่จะไม่ให้มีฝุ่น
อืม อ๋อถ้าเป็นชอล์กมันก็จะดูเชยไปด้วยใช่ไหมเหมือน
ใช่
blackboard นั่นแหละซึ่งมีความเก๋ดีนะครับไหนๆเวลาในการทำงานดีไซเนอร์เขาจะดูเส้นตรงเส้นตัดให้ด้วยคือแผ่นเนี้ยมันจะมีขนาดมาตรฐานอยู่แล้วถ้าผนังมันใหญ่กว่านั้นเราจะดีไซน์ยังไงดีเช่นจะให้รอยต่อมันอยู่ตรงกลางไหมหรือจะเป็นรอ่ยต่อแบบนี้ก็คือจะมีรอยต่อแบบทุกด้านให้มันเท่ากันแบบนี้ก็จะเกิดความสวยงาม
ใช ใช่อย่างเงี้ยเราจะใช้งานแค่ตรงกลางเราก็เลยแบบคีปใช่ไม่ให้มีรอยต่อตรงกลาง
เน้นตรงกลาง อ่ะเพราะถ้ามีรอยต่อตรงกลางมันจะสะดุดเขียนแล้วมันจะป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไปมาอ่ะอันนี้ก็จะได้ไอเดียเหมือนกันนะครับพี่มีคำถามน้องเฟิร์นนะครับถ้าเราอยากจะทำห้องประชุมให้มีความสนุกสนานมากขึ้นทำยังไงได้บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วก็หยอดสีมันลงไปค่ะ
หยอดสีลงไป
ใช่แค่เก้าอี้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
random สีลงไปแล้วก็วอลเปเปอร์ติดเป็นสีสีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออมันก็ได้ไอเดียนะ คือบางทีคนจะนึกถึงแบบการต้องใช้วัสดุตกแต่งแล้วมันก็ติดตายไปเลย
ใช่
ซึ่งบางทีเราใช้เฟอร์นิเจอร์อะไรแบบนี้นะครับเป็นรอยตัวเปลี่ยนสีไปได้เนาะจะได้ไม่ดูเป็นทางการขึ้น ซึ่งวอลเปเปอร์ด้านนี้ก็จริงๆเป็นอีกวัสดุที่อยากจะแนะนำนะครับ บางคนยังไม่ชอบวอลเปเปอร์ไม่เป็นไร แต่อันเนี้ยมันเป็นออฟฟิศที่มีระยะเวลาในการทำจำกัดใช่ไหมครับอ่ะมันต้องส่งงานด่วนนั่นแหละมันเลยแบบอ่ะบางอย่างถ้าต้องการสีสันจัดๆแบบนี้ก็ใช้วอลเปเปอร์ดีกว่า มีเทคนิคอย่างอื่นอีกไหมลูกที่ทำห้องนี้รู้สึกสนุกขึ้น
ก็จะเป็นไฟค่ะที่ cross เป็นตัว
อ่ะฮะ
X ให้ดูสนุกขึ้น
อ๋อ ถ้าเราเอาเป็นฟังก์ชันอย่างเดียว เราติดอันเดียวก็จบปะสว่างเหมือนกันไหม
ใช่ ใช่เหมือนกันแต่ความรู้สึกมันจะต่างกัน
อ๋อ อ่าเออ
ถ้าเราติดตรงๆปุ๊บมันก็จะดูแบบทางการดูแบบสุภาพ
อ่ะดู ดูไม่วัยรุ่นเลย
ใช
อ่า
่
นี่ก็เป็นไอเดียจากดีไซเนอร์สุดสวยของเรานะครับ ยังไง Roommaker เอฟ ซี น้องเฟิร์นไว้หน่อยนะครับ ยังไงก็พิมพ์ เอฟ ซี ไว้หน่อยนะว่าอ่าเผื่อในคราวหน้านะครับ จะได้มาดูผลงานของน้องเฟิร์นดีๆแบบนี้อีก แต่สุดท้ายวันนี้ต้องขอบคุณน้องเฟิร์นมากนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ไปพูดสรุปจบกันตรงนู้นอีกทีแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เรียบร้อยนะครับกับความสวยงามของออฟฟิศที่ว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศแล้วกันต้องพูดอย่างนี้เนาะ
อ่า
เพราะบางทีเนี่ย
ใช่
คนที่เข้ามาเป็นระดับผู้บริหาร หอบตังมาเป็นร้อยล้านพันล้านแบบนี้อ่าบางทีเขามาก็ต้องการพื้นที่ที่มันตอบโจทย์ในการคุยงาน ในการทำงานของออฟฟิศแบบนี้มีข้อควรระมัดระวังอะไรบ้างไหมอืม
คือออฟฟิศเนี่ยมันจะเป็นอาคารสำนักงานใช่ไหมคะมันจะไม่สามารถขึ้นมาทำงานณระหว่างที่
ครับ อ่ะ
ออฟฟิศอื่นๆเขาทำงานกันได้เนื่องจากมีเสียงมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อแล้วก็ต้องไปใช้ลิฟต์แยก เขาจะไม่สามารถมาใช้ลิฟต์โดยสารทั่วไปได้ ส่งผลต่อการเข้างานด้วยนะครับ เพราะว่าเขาต้องเข้างานตอนกลางคืนถูกไหมแปลว่าช่างจะมีข้อจำกัดในการทำงานมากขึ้น
ใช่
เขาจะมีแต่ละตึกแต่ละอาคารเขาจะมีอะไรมาไหม
ใช่ก็คือเขาก็จะมีไบเบิลของตึกมาเลยว่าอ่าโอเคข้อจำกัดของที่นี่เข้างานได้กี่โมงกลิ่นเสียงใช้ได้วันไหน
อ๋อ โอเค หรือว่าวัสดุบางอย่างมันอาจจะต้องไม่ลามไฟอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันมี่นะครับ
ใช
ซึ่งวัสดุหลาย ๆ อย่างเนี้ยมันต้องมีการคำนึงถึงหลายอย่างด้วย เช่นว่าติดตั้งง่าย
ติดตั้งง่าย
อาจจะต้องไม่ลามไฟ
ค่ะความปลอดภัย
ใช้งานง่าย ถ้าเรามาพูดถึงความทนทานล่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับวัสดุที่ใช้ในออฟฟิศกับบ้านมันต่างกัน
ก็คือถ้าเกิดเป็น home use ใช่ไหมคะมันก็จะใช้กับแค่สี่ห้าคนในครอบครัวจะไม่ต้องที่ใช้สเปคสูงมาก
ครับ หมอหรือสมบุกสมบันนั่นแหละ
สมบุกสมบันให้
อ่ะบางอันเนี่ยมันจะต้องใช้ความหนาที่มากขึ้น หรือว่านี้บางทีก็ต้องใช้รองเท้าในการเดินเข้ามานะครับอ่ะในหลาย
อ่ะใช่ ใช่ค่ะ
ๆ อย่างอย่างเงี้ยเราก็ต้องเลือกใช้ที่มีความทนทานมากขึ้น เช่นอะไร เช่นพื้นอันนี้ใช้เป็นพื้นอะไรนะ
เอส พี ซี ค่ะลายไม้
โอเค อ่าเราก็เลือกสเปคให้มีความหนาหน่อยนะครับ แต่ก็ราคาก็จะสูงขึ้นนะ อันนี้ก็คือเราก็จะต้องบอกโจทย์กับเจ้าของก่อนว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ใช่
รวมถึงวัสดุอย่างอื่นด้วยเช่นไม้วันวูดที่เราพามาดูในวันนี้ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นอาชีพของนักออกแบบและกันเนาะก็ต้องมีวิชาชีพในการที่ว่าใช้วัสดุอะไรนะครับแล้วต้องเลือกมาตอบโจทย์กับเจ้าของบ้านด้วย วันนี้ขอบคุณน้องแป้งมากนะครับ
ได้เลยค่ะ
ยังไงวันนี้ Roommaker เห็นสาวๆทั้งน้องแป้งทั้งน้องเฟิร์นนะครับยังไงก็กด เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทั้งคู่หน่อยละกัน อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Roommaker ในทุกๆช่องทางด้วยทั้ง Facebook YouTube TikTok Roommaker และทีมงานที่ทำงานร่วมกันทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เหมือนคนนี้ชอบ act ด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะสู้เด็กมันสู้
<laughs> ใช่อย่างงี้
ชอบแบบแอคเนี่ย
ต้องโพสต์เขารู้มุมสวยของเขา